ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Dino เช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาสุ่มกิจกรรมปืนลูกซอง EVO นะครับผมเป็นกิจกรรมนี้เลย กิจกรรมลูกซอง EVO ครับผมมาด้วยกันทั้งหมด สี่สีนะมีสีแดง สีเขียวแล้วก็สีเหลืองครับแล้วก็สีเงินครับผม การันตีปืนถาวรทุกๆ150ครั้งนะครับผมถ้าเราสุ่มครบ150ครั้งเราก็จะมีโอกาสได้หนึ่งในกระบอกนี้นะครับผม โอเคครับแล้วก็ใช้โทเค็นในการแลกก็คือ สีแดงใช้499โทเค็นครับผม สีเหลืองใช้449โทเค็นครับผมแล้วก็ สีเขียวใช้399โทเค็นครับผมสีเงินอ่ะสีเงินใช้349โทเค็นครับผมก็ในสีกระบอกนั้นที่โน่อยากได้ที่สุดคือกระบอกสีแดงครับผม มันเพิ่มอัตราในการยิงอ่ะ2แล้วก็ ความเร็วในการ reload อ่ะบวก1ครับผมแล้วก็ลดกระสุน1เม็ดครับผม โอเคครับมาเริ่มสุ่มกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะไปกันเลย10ครั้งแรก ดูว่าเราจะหมดกี่เพชรนะโน่เตรียมเพชรมาทั้งหมด 5,000 กว่าเพชรน่ะ 5,000 เพชรถ้วนๆเลย10ครั้งแรกไปดูกัน10ครั้งแรกเอ๊บ โห ไม่ได้เกิน2เนี่ยได้แบบ1 2 1 2อ่ะโอเคครับไปครั้งที่2กันต่อเลย จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจะออกเลยไหม จะออกแบบ ไม่การันตีเลยไหม เดี๋ยวมันนอไม่น่ามีดวงแบบ มันต้องรอมันการันตีอ่ะไม่น่าออกก่อนการันตีหรอก ครับ ไปครั้งที่4กันครับผมใช่ไหมครั้งที่4ละ ครับ แล้วแบบเหมือนมันล็อกเลยอ่ะได้น้อยมากดูนี่ เสียจะไป1,000เพชรละ ได้95เองอ่ะจะ1,000กว่าเพชรละ โอเค โอเคครับประมาณกี่ครั้งแล้วอ่ะ ไป1,000เพชรแล้วอ่ะโอเคครับส่งต่อครับ ไปกันต่อครับผม เพราะไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อันนี้น่าจะ1,500เพชรแล้วปะฮึบ ฮะยังเหรอ ฮึบ ฮะ ยังไม่1,500เพชรเลยเหรอ มันไม่การันตีเหรอครับผม มันโกหกเหรอ ก็มาละ สีอะไร อยากได้สีแดงอ่ะ สีเหลืองเหรอสีเหลืองเพิ่ม status อะไรอ่ะดูแป๊บนะ สีเหลืองสีเหลือง เพิ่ม damage กับระยะโน่ไม่ชอบอ่ะโน่อยากได้อัตราการยิงอ่ะโอเคครับไปกันต่อครับ เพชรโน่จะพอวะเนี่ยเอาดี ไม่เอาแบบหัวบาวันนะครับผมหมดเยอะมาก อ๋อ โทเค็นจะครบหรือเปล่าต้องไปลุ้นกันครับผม น่าส่งมากี่ครั้งแล้วอ่ะ อ๋อ ได้374ละ พอไหม เพชรเนี่ยจะพอไหม เอ๊ะทำไมมันเขียนบอกว่าการันตีปืนถาวรทุกๆ150ครั้ง แต่แบบนอกสุ่มเกิน150ครั้งนะ แต่มันก็ไม่การันตีให้ทำไมอ่ะ มันขี้จุเหรอ ขี้จุเหรอครับผม อ๋อได้แล้ว ไม่รู้ว่าได้กระบอกไหน เฮ้ยสีแดงเลยไหม ทำไมไม่ได้สีแดงอ่ะ ได้กระบอกที่ก่ำที่สุดอ่ะ อีก90โทเค็นอ่ะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ800เพชรโอเคครับไปกันเลย โทเค็นจะพอวะเนี่ย445ส่งได้อีกเอ้า อ๋อ461ปึ๊บ โอ้โหโทเค็นขาดนิดเดียวแต่เพชรมันจะหมดแล้ว เฮ้ยขาด10โทเค็นไม่ใช่ ขาดอีก10โทเค็น ขาด9โทเค็นน่ะแล้วแบบ มันไม่ออกอ่ะ แต่เงินต้องหมดแล้วโอเคครับก็เติมไปทั้งหมด 5,000 กว่าเพชรนะครับผม5,032 เพชรมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วโน่ได้แบบได้มา2กระบอกครับสีเหลืองแล้วก็ สีเงินครับผม แล้วก็ โทเค็นที่ได้มาทั้งหมดคือ490ครับผมนอกขาด9โทเค็นอ่ะจะแลกสีแดงได้ งอมอ่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ดูจนจบคลิปนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ